ทุกช่องทางไม่ว่าทางช่องไหนนะครับใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยขอบคุณดาวที่ส่งให้อาจารย์นะครับเนาะเบิงบอทัวถึงเลยนะครับเนาะ นะครับเนาะอาจารย์อาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ทั่วถึงนะครับเพราะว่าวันนี้มันหลายช่องทางมากนะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนลำบากอยู่ได้มาเห็นคลิปนี้นะครับผมเชื่อว่าวันนี้หลายคนเตรียมตัวกลับบ้านโอ้ยขนลุกบางคนกำลังจะเดินทางกลับบ้าน ใดผู้ใดกำลังถ่าขึ้นรถเมื่อเฮี้ยนน้ำแน่ครับ นะครับเนาะมีเข้ามีหลุดอาจารย์พูดไปหลายรอบแล้วแหละงวด30 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มี4นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4นะครับเนาะ มี4อะไรบ้างล่ะมี42มี45มี25แล้วก็มี40ฟังอีกครั้งมี42มี45มี25แล้วก็มี40 3ตัวมี425แล้วก็420ตอนนี้ได้ข่าวว่าไม่มีที่ไหนเขารับเลยนะครับเนาะก็หลายคนบอกว่าอาจารย์ให้ไวไปไหมเลขมันอั้นคืออาจารย์น๊อตตี้เนี่ย บอกไว้ก่อนว่าเราจะให้ไวให้ช้ามันก็อั้นเหมือนเดิมเพราะเจ้ามือเขาเก่งกว่าเราอีก นะครับอย่างน้อยให้ไวก็ได้ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ลีลา ไม่ต้องมาลีลาว่าเฮ้ยวันนั้นวันนี้คือถึงเวลาหวยออกปุ๊บให้ไปเลยมันดีนะสำหรับผม
ขนาดเลขทูปยังไป
บางคนเขาต้องเรียกเข้ากลุ่มก่อนนะ บางคนเขาต้องเก็บตังค์ก่อนนะผมเนี่ยให้ฟรีไปเลย ไม่ต้องลีลาด้วยไม่ต้องมานั่งอะไรผมแจกเลยไม่ต้องมาโอ้ยไม่ต้องมารอนั่นรอนี่ไม่ต้องมารอแชร์รอเชอผมให้ไปเลย เหมือนงวดนี้42ผมให้ตั้งแต่หวยออกปุ๊บผมให้เลยดังทั่วประเทศแล้ว นะครับโอ้โห YouTube 2,000 คนปัด YouTube ข่อยคือหลายแถบบัดนี้
ผม700นะ
แคปไปแมเกอร์นะ ก็เดี๋ยวให้แคปชุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้หลายกล่องก็จักจะให้แคปจังเลย นะเอาทีละเครื่องนะเอาทีละเครื่องนะ อ่ะนี่ครับรัฐบาลไทยชุดนี้เห็นกันแล้วนะครับ เอานะครับเนาะชุดนี้นะครับเนาะแคปเนาะ สบายดีอาจารย์สบายดีครับพี่น้องเมืองเล่านะครับขอบใจหลายเด้อ บูแล้วแจ้งว่าอยากให้กด นะครับเนาะเอาทีละเครื่อง
ทูบได้เลขอะไรครับ
นะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องพี่กบให้ฟังด้วย
ก่อนรถ
นะครับเนาะคืองวดก่อนเนี่ย หอกอนันตเศรษฐ์นะครับ ที่เราถวายปู่นะหลายคนร่วมบุญกับอาจารย์นะครับหอกนั้นอ่ะ ผมบอกปู่ว่าถ้าปู่อยากได้หอก ให้เลขเราเข้าออกให้ออกในชุด4คู่นั้นก็จะมี93 98 38แล้วก็91น้องวันนี้ปรากฏว่าเลขออก91นะครับ เราก็เลยได้กันนะครับเนาะแล้วงวดนี้อาจารย์บอกปู่ว่าอาจารย์จะถวายธนูนะครับงวดที่แล้วเนี่ยพี่กบคนที่เอาหอกอนันตเศรษฐ์เนี่ยมาส่งเนี่ยแกจุดได้571แต่พี่กบแกเป็นคนที่จุดเลขไม่ตรงอาจารย์ก็เลยตีให้577 757นะครับปรากฏว่าแกจุดได้751อาจารย์เลยตีเป็น7571เป็น7เลขออก757โอ้แกจุดแม่นนะแล้ววันนี้พี่กบแกมาแล้วแกเอา ธนู พร้อมสอยเนี่ยมาให้อาจารย์เพื่อมอบให้ปู่วันนี้อาจารย์มอบให้ปู่เป็นที่เรียบร้อยมอบไว้แล้วก็จะทำพิธีมอบอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่กบแกเลยจุดธูปอันนี้เป็นธูปของพี่กบเลขที่แกจุดได้ก็คือ95 495 495แต่นิสัยแกจุดไม่ตรง กับหัว9เป็น6อาจารย์ก็เลยจะตีเป็น6 6 4 5 4 6 5นะครับ
456
4 6 5 9 9 4 4 6 5 4 9 5นี่คือธูปพี่กบนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับรูปแล้วมันมาชนของเราก็คือมาชนที่45เห็นไหม45ธูปพี่กบมาชนที่45ซึ่ง ผมแล้วก็ผมคิดว่ามาครับภาพค้างพะนะ
ไหน ของอันไหนเบิ่งก่อน ผมเบิ่งอยู่นี่บ่ค้าง
นะครับ นี่ยัง ไม่ค้างนะครับทุกคนใครที่ค้างเนี่ยออกเข้าใหม่เป็นที่เอา
บ่ค้าง
ภาพค้างครับไม่ค้างเด้อกดออกเข้าใหม่เด้อครับเด้อ นะ ทีนี้ มาชนกับธูปเราเดี๋ยวอาจารย์ให้แคปธูปเรากันก่อนที่เราจะขอขมากรรมเนาะมันเกิดสีดึก
เทครับเท
อ่ะเอาชุดเต็มก่อนรัฐบาลไทยอ่ะเอาชุดเต็มไหมใครอยากได้ชุดเต็มอ่ะเอาชุดเต็มไปก่อน อันนี้ชุดเต็มนะทีละกล้องนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งกล้องนี้รอแป๊บหนึ่งเอาชุดเต็มก่อน
เทครับเท
นะครับเนาะชุดเต็มนะอันนี้เป็นชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มก็จะมี46กับ49ที่เพิ่มเข้ามาแล้วตัวสุดท้ายเป็น450นะครับเนาะ
เปิดคนเบื้องน้ำได้หรือว่า
ไม่ค้างค่ะดีแล้วเปิดฟังไปน้ำเลยว่าสั้น บางคนค้างนะครับเพราะว่าอาจารย์ไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตพี่หรือเปล่าเพราะว่าเน็ต ของอาจารย์ก็ดีนะ
โอ้เดี๋ยวผม
หลายคนบอกว่า ฝันว่าเห็นอาจารย์พาลูกศิษย์แห่ก็ทุกคนสัญญากับอาจารย์นะ ว่าถ้าใครมีโชคมีลาภกับอาจารย์หลังปีใหม่ เราจะมาแห่น้ำกันครับมาแห่กองยาวแก้บนด้วยกันนะสัญญานะ พี่คนนี้เม่นว่ามากสี่แห้งขาอันกระซื่อนะครับ
มาเครื่องของ
มากสี่แห้ง โอ้ย
ผมมาเครื่องไหนเนาะ
โอ้ยเว้นวรรคแน่เด้อครับเวลาพิมพ์กันเลยอาจารย์อ่านแล้วอาจารย์รู้สึกจังไหนบุ
ผมก็มาคือกันเด้อ4 4 5เด้อเอา45ผมหัก
<coughs> แล้วก็มาแห่ด้วยกันแล้วทุกคน เดี๋ยวให้แคปเลขธูปดีกว่าเนาะ แคปเลขธูปครับปะนี่ทีละกล่องเด้อ 18,000แล้วฝากแชร์ให้อาจารย์ใหม่ด้วยนะเอากล้องนี้ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะทีละกล้องนะ สัญญาหรือยังสัญญาหรือยังอาจารย์คือรอครับผู้ใดว่ารอถือเลขเหมือนละมือนี่ นะเลขธูปนะครับอ.น๊อตตี้นะครับเนาะ เห็นไหมมันชนกัน สวัสดีพี่เมย์ครับ 74 75 45นะครับธูปปู่74 75 45นะครับ745นะครับใครจะแปลได้ตัวเดียวก็คือ7เป็น1นะครับก็เป็น145ก็ได้เนี่ยนะครับ1415ก็ยังได้เลยนะครับแต่ว่าอาจารย์ขอตัวตรง อาจารย์ชอบตัวตรงมากกว่าไม่ต้องแปลงเลขหรอกนะครับ74 75 45นะครับปูไปชนที่ โอ้มาร์กเลข4ค่ะเพื่อนว่าเพื่อนพิมพ์มาใหม่แล้วนะครับ <laughs> หยอกหยอกครับแซวเหรียญที่ซื้อ <laughs> อาจารย์คิดเลิก <laughs> อ่ะ YouTube แป๊บหนึ่งนะครับกล้องนั่น
ผมเปิดดีกว่า
พี่วิมลขอบคุณที่สมัครสมาชิกเพจไปกดเองได้เกิดอะไร
บริหารงานบริหารงานโอ้
เอา นะครับ
ไม่ผมมันคือดับว่ะ
ซึ่ง งวดนี้มันเหมือนงวด91เลยก็คือว่างวด91เนี่ย เลขชุดอาจารย์มี91อาจารย์ก็เลยมาจุดธูปได้519ปรากฏว่าเลขออก เลขมันชนกันที่1991งวดนั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่าเราก็รู้ว่าเราจะเล่นตัวไหนมันชนขนาดนี้เราก็อาจสิ งวดนี้อาจารย์ก็ไปบอกปู่ว่า อาจารย์ให้ปล่อยเลขไปแล้วนะ42 45 25 40ไปอาจารย์ก็เลยไปบนปู่อาจารย์ก็เลยไปจุดธูปธูปนี้เราไม่สามารถ ที่จะเลือกได้มันออกตัวไหนอาจารย์ก็บอกปู่ว่าปู่เอ้ย10 ปีไม่แล้วลูกอะอยากหาค่าน้ำมันให้พี่น้องนะครับ เจอกันพี่เจนนี่นะ ให้พี่น้องบ้านเฮาผมขอพูดอีสานนะก็ฟังออกไม่ออกก็แปลนะครับ ให้พี่น้องลูกขอให้ธูปนี่ มัน ขึ้นมาตรงกับเลขที่ลูกให้ไปก่อนหน้านี้ได้บ่เพื่อที่หนึ่ง เลขหน่อยลงแล้วก็สิได้ฮู้ว่าควรอัดตัวไหนก็สิได้ประหยัดปรากฏว่าเลข จุดมาก็คือได้745อ่ะขอแปลอีสานนะครับผมไปบอกปู่ว่า ปู่ ลูกขอให้เลขงวดนี้ที่ลูกจุดมาให้มันชนกับเลขก่อนหน้านี้เหมือนงวด91ได้ไหม เลขเราจะได้น้อยแล้วก็เราจะได้มั่นใจว่าตัวไหนมาขอปู่จุดให้ตรงออกมาแล้วตรงกันได้ไหมปรากฏว่าเลขออก745ผมน้ำตาไหลเลยครับ ผมห้องไห้เลยพี่น้อง แววตาคือผมทุ่มเทและจริงจังมากผมอยากให้ทุกคนถือเลขครับผมบ่ถือว่าเป็นยังว่าจะพี่น้องเพิ่นถือนะฮะเฮงๆรวยๆขอบคุณทุกคนที่รักและศรัทธานะครับหลับฝันดีเด้อ บางคนอะรูด4คือจบซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4แต่บอกปู่ว่าเอาชุดเน้นเลย42 45 25 40 45 40 42กู หลับฝันดีนะครับไปแล้วนะครับทุกคนไว้เจอกันครับ 10,000 คนขอปิดไลฟ์ที่ 10,000 คนขอบคุณมากๆนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับติดตามด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ ปิดจังไหนล่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนครับสวัสดีครับ
ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีทุกกล้องครับสวัสดี
YouTube บ๊ายบายนะครับ YouTube บ๊ายบายเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ
YouTube บ๊ายบายเด้อไปแล้วเพจบ๊ายบายเด้อเพจนี้บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายจ้าฝันดีจ้าฝันดีจ้า สวัสดีครับ